การปล่อยวางทรัพย์สมบัติ ไม่ใช่การปฏิเสธการทำมาหากิน และไม่ใช่การผลักไสความรับผิดชอบออกจากชีวิต แต่คือการวางใจให้ถูกที่มองเห็นทรัพย์เป็นเพียงเครื่องมือชั่วคราวที่ผ่านมือเรา เพื่อเกื้อกูลตนเองครอบครัวและสังคมไม่ใช่สิ่งที่ต้องเอาชีวิตไปผูกไว้จนหายใจไม่ออก เมื่อใจเห็นความจริงของทรัพย์สมบัติว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วเปลี่ยนแปลงไม่มีสิ่งใดเป็นของเราแท้แม้ร่างกายยังต้องคืนสู่ธรรมชาติ ดวงใจจึงค่อยคลายความยึดมั่นความเหนื่อยอ่อนจากการไล่ตามสิ่งนอกกายก็ลดลง เหมือนคนที่เคยกอดหินหนักไว้แล้วรู้ตัวจึงยอมวางลงมือเบาใจเบา ทางเดินข้างหน้าจึงก้าวต่อได้มั่นคงกว่าเดิม ทรัพย์มีประโยชน์เมื่อใช้ด้วยปัญญาแต่กลายเป็นภาระเมื่อใช้ด้วยความหลง เราหลงว่าเงินทองจะรักษาทุกอย่างได้ หลงว่าความมั่นคงต้องมาจากสิ่งของที่สะสม ยิ่งยึดยิ่งกลัวเสียยิ่งกลัวเสียยิ่งเหนื่อยกับการเฝ้า ระหว่างนั้นความอบอุ่นของบ้านความสุขจากการแบ่งปัน และความสงบภายในค่อยๆเลือนหายโดยไม่รู้ตัว การปล่อยวางไม่ได้สั่งให้เลิกทำงานหรือยุติการสร้างฐานะ แต่เชิญให้กลับมาดูท่าทีภายในว่าเราทำงานด้วยความรักเกื้อกูล หรือทำด้วยความกลัวขาดแคลนถ้าความกลัวเป็นนาย ความโลภจะเป็นเพื่อนร่วมทางและเราจะไม่รู้จักพอเสียที หากความรักเป็นฐานการทำงานจะมีความหมาย เงินทองที่ได้มาจะเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งการให้ไม่ใช่กำแพงกั้นหัวใจ ลองมองทรัพย์เสมือนสิ่งฝากไว้ดูแลไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของใจ เมื่อคิดเช่นนี้ความรับผิดชอบยังอยู่แต่ท่วงท่าของใจเปลี่ยนไป จากเจ้าของที่ต้องบังคับควบคุมเป็นผู้ดูแลที่รู้จักใช้รู้จักแบ่งรู้จักคืน ความสัมพันธ์ของเรากับทรัพย์จึงอ่อนโยนขึ้น และความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างก็ดีขึ้นตามไปด้วย ในชีวิตประจำวันการปล่อยวางเริ่มจากการรู้เท่าทันความอยากเห็นวูบของความคิดที่บอกว่าต้องมีสิ่งนี้จึงจะสุขต้องมากกว่านี้จึงจะอุ่นใจให้ตั้งคำถามกับความคิดนั้นด้วยเมตตาเราต้องการสิ่งนั้นเพราะแท้จริงอยากได้รับการยอมรับหรือเพราะอยากหลบซ่อนความไม่มั่นคงในใจหากมองเห็นเหตุแท้ของความอยากความอยากจะสูญพลังและเราจะใช้เหตุผลเลือกสิ่งที่เหมาะกับชีวิตไม่ใช่ให้ความอยากเลือกชีวิตแทนเรา อีกทางหนึ่งคือฝึกขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้าขอบคุณอาหารหนึ่งมื้อน้ำสะอาดหนึ่งแก้วหลังคาที่กันแดดกันฝนและหัวใจที่ยังเต้นรับอรุณใหม่ความรู้สึกขอบคุณทำให้ใจสัมผัสความพอเพียงเมื่อใจรู้จักพอการใช้จ่ายจะมีสติการสะสมจะมีขอบเขตและการแบ่งปันจะเกิดขึ้นโดยไม่ฝืน การนี้คือครูของการปล่อยวางการแบ่งเวลาแรงกายหรือทรัพย์เพื่อประโยชน์ของผู้อื่นช่วยคลายปมของความยึดมั่นเหมือนคลายเงื่อนปมเชือกทีละเส้นการให้ไม่จำเป็นต้องมากจนเบียดเบียนบ้านของตนแต่ให้พอเหมาะพอควรและสม่ำเสมอใจจะรู้จักการวางโดยไม่ต้องบังคับยิ่งให้ด้วยปัญญายิ่งเห็นว่าเราเป็นเพียงทางผ่านของกุศลไม่ใช่ผู้ครอบครองบุญ บางคนกังวลว่าถ้าวางจะเสียแรงจูงใจในการสร้างสรรค์แท้จริงแรงจูงใจที่มาจากความรักและความหมายมีพลังยืนยาวกว่าแรงจูงใจจากความอยากเด่นดังหรืออยากชนะคนอื่นการปล่อยวางจึงไม่ฆ่าความเพียรแต่ชำระความเพียรให้สะอาดโปร่งเบาและเต็มไปด้วยคุณค่า เมื่อพิจารณาความไม่เที่ยงของชีวิตต่อให้สะสมเพียงใดสุดท้ายต้องปล่อยอยู่ดีการตั้งใจปล่อยตั้งแต่วันนี้จึงคือการซ้อมมือและซ้อมใจระวังไม่ใช่เพราะจำยอมในวาระสุดท้ายแต่เพราะรู้ว่าการวางทำให้วันนี้มีอิสระมีพื้นที่สำหรับสิ่งที่มีความหมายยิ่งกว่าคือความรักความเมตตาความซื่อสัตย์และความสงบ ในบ้านหนึ่งหลังการปล่อยวางทรัพย์สมบัติสร้างอากาศอุ่นสบายทุกคนไม่ต้องแข่งขันกันสะสมชื่อเสียงหรือของใช้แต่ช่วยกันดูแลส่วนกลางใช้สิ่งของอย่างรู้คุณค่าอธิบายกับบุตรหลานว่าทรัพย์คือเครื่องมือเรียนรู้ชีวิตไม่ใช่เครื่องชี้วัดคุณค่าของคนเด็กจะเติบโตด้วยสายตาที่มองเห็นหัวใจมากกว่าสิ่งของ กับคนทำงานการปล่อยวางสร้างความโปร่งใสในที่ทำงานตัดสินใจบนประโยชน์ส่วนรวมลดการเอาเปรียบเมื่อมีอำนาจเงินเดือนและผลตอบแทนยังสำคัญแต่ไม่ใช่เหตุผลเดียวในการเคลื่อนไหวยอมรับได้เมื่อมีสิ่งที่ต้องรอยอมรับได้เมื่อความสำเร็จต้องใช้เวลาขณะเดียวกันก็ยังพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพราะเจตนาคือการทำให้ดีขึ้นเพื่อทุกคน เมื่อมีเหตุให้เสียทรัพย์เราจะเจ็บปวดน้อยลงหากได้ฝึกวางมาก่อนใจจะไม่พังทลายแม้บ้านพังเรายังมีบ้านในใจที่มั่นคงเพราะไม่ได้ฝากชีวิตไว้กับทรัพย์แต่ฝากไว้กับความจริงและความดีงามความสูญเสียจึงกลายเป็นครูสอนให้รู้จักความเปลี่ยนแปลงและชี้ทางให้เราใช้ชีวิตด้วยเมตตาต่อผู้อื่นที่กำลังเผชิญเหตุคล้ายกัน ส่วนผู้ที่ทรัพย์มากการปล่อยวางยิ่งเป็นคุณยิ่งสูงยิ่งต้องฝึกวางมิฉะนั้นความสูงจะกลายเป็นความเหงาการแบ่งโอกาสการสร้างงานการอุปถัมภ์การศึกษาการปลูกต้นไม้คืนแผ่นดินสิ่งเหล่านี้ทำให้ทรัพย์มีชีวิตและวงจรแห่งคุณธรรมเคลื่อนไปขณะที่ใจเจ้าของทรัพย์ยิ่งสงบเพราะรู้ว่าทรัพย์ได้ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว การปล่อยวางไม่จบลงที่ทรัพย์นอกกายแต่ลึกมาถึงความคิดว่าเราเป็นเจ้าของผู้ยิ่งใหญ่เมื่อมองเห็นว่าทุกสิ่งอาศัยกันเกิดและอาศัยกันอยู่ความถ่อมตนจะเกิดความอ่อนโยนจะเกิดเราจะอยู่รวมกับโลกด้วยความเคารพไม่เบียดเบียนทั้งคนและธรรมชาติการใช้ทรัพย์จึงกลายเป็นการร่วมดูแลโลกใบนี้ตามกำลัง สุดท้ายเชิญให้ทดลองวางสิ่งเล็กน้อยในวันนี้วางความอยากซื้อของที่ไม่ได้จำเป็นวางความกังวลเรื่องผลตอบแทนเกินจริงวางความคิดเปรียบเทียบตนกับผู้อื่นแล้วหันมาหายใจลึกรับรู้อย่างซื่อสัตย์ว่าเรามีเพียงขณะนี้ให้ใช้ชีวิตให้ดีที่สุดใช้ทรัพย์เท่าที่จำเป็นแบ่งปันเท่าที่ทำได้และมอบเวลาให้คนที่เรารัก เมื่อใจวางจากทรัพย์สมบัติเราไม่ได้สูญเสียสิ่งสำคัญแต่ได้คืนอิสรภาพได้คืนความหมายของชีวิตได้คืนความสัมพันธ์ที่อบอุ่นได้คืนความสงบภายในแล้วทรัพย์ที่ยังอยู่ในมือเราจะสว่างขึ้นเพราะไม่ใช่กรงขังแต่เป็นประทีปที่ให้แสงแก่ตนและผู้อื่นในทางที่พอเหมาะพอดี เมื่อใจเริ่มวางจากทรัพย์เราจะเห็นว่าความสุขไม่จำเป็นต้องหนักมือไม่จำเป็นต้องสะสมทุกอย่างไว้กับตัวเหมือนผู้เดินทางที่คัดของใส่ไปเฉพาะสิ่งจำเป็นทางไกลก็กลายเป็นทางที่เดินได้อย่างเบาดวงตาเห็นทิวทัศน์ชัดขึ้นหัวใจได้ยินเสียงลมและเสียงนกที่ไม่เคยฟังเพราะไม่ต้องกังวลกับสัมภาระที่แบกไว้เกินกำลัง การวางจากทรัพย์ไม่ใช่การทำลายคุณค่าแต่คือการคืนคุณค่าให้กับสิ่งของแต่ละชิ้นให้กลับไปทำหน้าที่แท้จริงเช่นเสื้อผ้าที่ไม่ใช้ส่งต่อให้ผู้ต้องการหนังสือที่อ่านแล้ววางไว้ในห้องสมุดชุมชนเครื่องมือทำงานแบ่งให้ผู้เริ่มต้นประกอบอาชีพเมื่อตั้งเจตนาเช่นนี้ของชิ้นเดิมมีชีวิตใหม่เกิดความหมายใหม่ส่วนใจของผู้ให้ก็ได้เรียนรู้ความโล่งโปร่งที่ไม่อาจซื้อด้วยเงิน เมื่อพิจารณาลึกลงไปเราจะพบว่าความยึดติดทรัพย์มักซ่อนตัวอยู่ในความกลัวความกลัวขาดแคลนความกลัวด้วยกว่าความกลัวถูกมองข้ามหากมองเห็นต้นตอแท้จริงของความกลัวแล้วรับรู้ตามตรงโดยไม่ผลักไสใจจะเรียนรู้ว่าความมั่นคงแท้เกิดจากคุณธรรมที่ฝึกไว้เช่นความซื่อสัตย์ความเพียรความเมตตาและปัญญาคุณธรรมเหล่านี้เป็นทรัพย์ที่ไม่มีผู้ใดปล้นไปได้และยิ่งใช้ยิ่งเพิ่มพูน หลายบ้านมีเรื่องให้ขุ่นข้องเพราะทรัพย์มรดกการวางจึงมิใช่เรื่องส่วนตัวเท่านั้นแต่เป็นการปกป้องความสัมพันธ์อันดีในหมู่ญาติหากตั้งหลักก่อนว่าความสัมพันธ์สำคัญกว่าวัตถุการแบ่งสรรจะค่อยๆชัดด้วยเหตุและผลความโปร่งใสการสื่อสารที่สุภาพและการเคารพผู้สูงวัยเป็นเสาเข็มเมื่อใจพร้อมวางเราจะยอมรับเอกสารยอมรับข้อตกลงและยอมรับความต่างของความต้องการโดยไม่ทำร้ายกันด้วยคำพูดและสายตา ในที่ทำงานการวางจากทรัพย์ช่วยให้เห็นคุณค่าของเพื่อนร่วมงานมากกว่าตัวเลขผลตอบแทนเห็นคุณค่าของการสร้างระบบที่ดีมากกว่ารางวัลระยะสั้นผู้นำที่วางจากความอยากเด่นจะตัดสินใจด้วยความเป็นธรรมยอมรับผลงานของทีมยอมรับข้อผิดพลาดของตนและสร้างวัฒนธรรมที่คนอยากทำสิ่งดีไม่ใช่เพียงอยากได้สิ่งตอบแทน สำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระและผู้เริ่มต้นธุรกิจการวางหมายถึงการยืนบนหลักพอประมาณไม่พนันชีวิตกับการเติบโตเกินกำลังใช้สติอ่านงบประมาณรู้จักพักเมื่อถึงขอบรู้จักปฏิเสธโอกาสที่ขัดกับคุณธรรมเมื่อใดที่ใจไม่ถูกลากด้วยความอยากใจจะอ่านสัญญาณความเสี่ยงได้ชัดตัดสินใจได้ตรงและรักษาศักดิ์ศรีของงานได้มั่นคง บ้านที่ฝึกวางจากทรัพย์จะอบอุ่นเป็นพิเศษเพราะทุกคนเห็นคุณค่าของกันและกันมากกว่าสิ่งของโต๊ะอาหารกลายเป็นพื้นที่สนทนาไม่ใช่เวทีเปรียบเทียบเครื่องใช้ถูกดูแลด้วยความกตัญญูไม่ฟุ่มเฟือยไม่ทิ้งง่ายเมื่อของชิ้นหนึ่งพังผู้คนในบ้านร่วมกันซ่อมแทนที่จะรีบซื้อใหม่การซ่อมทำให้มือคุ้นกับการดูแลและใจคุ้นกับความพอเพียง การฝึกวางยังช่วยให้เราจัดการหนี้สินด้วยความกล้าหาญยอมรับความจริงไม่ซ่อนไม่ปฏิเสธเริ่มต้นจากการทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างซื่อสัตย์แยกความจำเป็นออกจากความฟุ่มเฟือยวางแผนชำระหนี้ตามกำลังและสื่อสารกับเจ้าหนี้อย่างสุภาพมีวินัยกับตารางเวลาแม้ต้องใช้เวลานานแต่ระหว่างทางใจจะเข้มแข็งขึ้นเห็นพลังของความสม่ำเสมอและเรียนรู้ว่าความสงบเกิดจากความตรงไปตรงมา บางคนถามว่าหากวางจากทรัพย์แล้วจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ได้อย่างไรคำตอบคือแรงบันดาลใจที่เกิดจากความหมายจะลึกกว่าแรงบันดาลใจที่เกิดจากความอยากได้ความหมายทำให้เราตื่นเช้าโดยไม่ต้องบังคับทำให้เราทนกับอุปสรรคโดยไม่บ่นและทำให้เราปรับวิธีทำงานโดยไม่กลัวเสียหน้าเพราะเป้าหมายคือการรับใช้คุณค่าบางอย่างที่ใหญ่กว่าตัวตน เมื่อต้องตัดสินใจซื้อสิ่งใดให้ถามตนเองตามลำดับว่าจำเป็นหรือไม่เหมาะกับวิถีชีวิตหรือไม่อายุการใช้งานยาวพอหรือไม่หากต้องเสียเงินซ่อมในอนาคตเรายอมรับได้หรือไม่จะทำให้บ้านแคบลงหรือไม่จะทำให้เราต้องทำงานหนักเกินกำลังเพื่อชดเชยหรือไม่คำถามเหล่านี้เหมือนแสงไฟฉายเข้าไปในมุมที่ใจเคยมองข้ามเมื่อแสงส่องถึงการตัดสินใจจะใสสะอาดและเบา การให้เป็นสะพานเชื่อมระหว่างการมีทรัพย์กับการวางทรัพย์ให้ด้วยสติไม่กดดันตนไม่อวดไม่หวังผลตอบแทนให้ตามกำลังและตามเจตนาบริสุทธิ์ปัจจัยที่แบ่งปันสามารถกลายเป็นทุนการศึกษากลายเป็นข้าวหนึ่งมื้อกลายเป็นต้นไม้หนึ่งต้นกลายเป็นเครื่องมือแพทย์หนึ่งชิ้นเมื่อคิดถึงผู้รับอย่างเป็นรูปธรรมใจจะชุ่มชื่นและเรียนรู้ว่าทรัพย์คือทางผ่านของความดี ผู้สูงวัยหลายท่านบอกว่าช่วงหนึ่งของชีวิตการสะสมทำให้รู้สึกมั่นคงแต่เมื่อการเวลาผ่านไปการปล่อยให้ของใช้เคลื่อนสู่มือคนรุ่นหลังกลับทำให้ใจอิ่มกว่าการเขียนพินัยกรรมด้วยความรักการฝากฝังด้วยคำที่อ่อนโยนการบอกเล่าความตั้งใจที่แท้ช่วยให้คนที่อยู่ข้างหลังเข้าใจเจตนาของเราและช่วยให้ระวางได้อย่างสง่างาม ผู้หนุ่มสาวที่เพิ่งเริ่มทำงานก็สามารถฝึกวางได้เช่นกันฝึกจากการกำหนดเพดานการซื้อฝึกจากการเก็บออมโดยไม่เบียดเบียนชีวิตเรียบง่ายฝึกจากการทำงานพิเศษเพื่อเสริมทักษะไม่ใช่เสริมภาพลักษณ์เมื่อเริ่มต้นเช่นนี้จะไม่ติดลมของการเปรียบเทียบและรู้จักคุณค่าของหยาดเหงื่อก่อนที่จะมีทรัพย์มาก ลองทำพิธีเล็กๆในบ้านสักครั้งพิธีแห่งการวางจัดโต๊ะหนึ่งตัววางของ3ชิ้นที่พร้อมจะส่งต่อเขียนกระดาษใบเล็กบอกความทรงจำดีที่ได้จากของชิ้นนั้นแล้วส่งต่อด้วยความขอบคุณทั้งผู้ให้และผู้รับจะได้เรียนรู้ว่าของชิ้นหนึ่งพาเรามาถึงตรงนี้และถึงเวลาที่มันจะพาอีกคนไปต่อ ธรรมชาติเตือนเราเสมอใบไม้แก่ร่วงลงเพื่อให้ยอดอ่อนรับแสงเมล็ดพืชยอมแตกเปลือกเพื่อให้ต้นอ่อนเติบโตน้ำในแม่น้ำไม่เคยหยุดสะสมไว้ที่แอ่งเดียวมันไหลเพื่อหล่อเลี้ยงผืนดินเมื่อเห็นกฎนี้ในธรรมชาติใจจะรู้สึกเป็นมิตรกับการวางรู้ว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของวงจรเดียวกัน เมื่อเจอเหตุไม่คาดฝันเช่นความป่วยไข้ของคนที่รักหรือเหตุฉุกเฉินในชุมชนเราจะขอบคุณการฝึกวางที่เคยทำเพราะมันทำให้เราพร้อมเอื้อเฟื้อพร้อมช่วยเหลือโดยไม่ลังเลทรัพย์ที่ถูกวางไว้ในที่เหมาะย่อมกลายเป็นกำลังของชีวิตไม่ใช่โซ่ตรวนของหัวใจ ในยามค่ำสงบลองนั่งนิ่งหายใจเข้าหายใจออกรับรู้อวัยวะทั้งร่างกายน้อมใจระลึกว่าวันนี้เราได้ใช้อะไรเกินจำเป็นหรือไม่เราได้แบ่งปันสิ่งใดบ้างเราพูดคำใดที่ทำร้ายตนหรือผู้อื่นเพราะยึดไว้ซึ่งความอยากหรือความกลัวหากพบสิ่งที่ควรปรับเปลี่ยนพรุ่งนี้ทีละข้อไม่ตำหนิตนไม่ยกตนเพียงซื่อสัตย์และเดินต่อ วันใดที่ใจยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งต้องวางในที่สุดเราจะรักได้อย่างบริสุทธิ์เพราะไม่ยึดเราจะทำงานได้อย่างสงบเพราะไม่กังวลเราจะใช้ทรัพย์ได้อย่างมีคุณค่าเพราะรู้หน้าที่ของมัน และเมื่อถึงเวลาชั่วคราวที่เราต้องถือครองทรัพย์ในมือจะกลายเป็นเครื่องมือรับใช้ความดีงามมากกว่าจะเป็นตัวตนของเรา ปลายทางของการวางจึงมิใช่ความว่างเปล่าแต่คือความเต็มอิ่มที่เรียบง่ายเต็มอิ่มเพราะมีพื้นที่ในใจสำหรับรอยยิ้มการกอดการให้อภัยการเริ่มต้นใหม่เต็มอิ่มเพราะมีที่ว่างให้ความจริงได้พักพิงและให้ความดีงามได้เติบโตเมื่อถึงตรงนั้นแม้ทรัพย์จะมากหรือน้อยชีวิตก็สว่างด้วยแสงจากภายในแสงที่ไม่ต้องอาศัยการสะสมแสงที่เกิดจากการรู้จักวางอย่างมีปัญญาและเมตตา เมื่อเข้าใจแก่นของการวางเราจะเริ่มเห็นเส้นแบ่งระหว่างคำว่ามีกับคำว่าพออย่างชัดเจนกว่าเดิมมีคือปริมาณพอคือคุณภาพของใจเมื่อพอใจไม่ไหลตามแรงโฆษณาไม่หลงกับภาพลวงตาของความสำเร็จที่ชั่งตวงด้วยตัวเลขใจกลับยืนอยู่กับคุณค่าที่เลือกไว้เช่นความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบความเมตตาและความสงบภายใน การวางจากทรัพย์ต้องอาศัยทักษะทางใจที่ฝึกได้เริ่มจากสติรู้เท่าทันความอยากเมื่อความอยากผุดขึ้นให้ยืนดูเหมือนยืนริมฝั่งแม่น้ำเห็นกระแสน้ำไหลไม่ต้องโดดลงไปตามกระแสของความคิดอาจบอกว่าซื้อแล้วจะสุขซื้อแล้วจะมีหน้าแต่เมื่อเรารู้ทันความคิดก็คือความคิดเพียงผ่านเข้ามาแล้วผ่านออกไปหน้าที่ของเราคือรักษาความใสของใจให้พร้อมเลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์แท้ ลองสร้างพิธีกรรมเล็กในชีวิตประจำวันชื่อว่าช่วงเวลาเบาสัมภาระกำหนดวันหนึ่งของสัปดาห์เปิดตู้เปิดลิ้นชักเลือกของ3ชิ้นที่ไม่จำเป็นส่งต่อให้ผู้ที่ใช้ประโยชน์ได้มากกว่าเขียนบันทึกสั้นๆถึงของชิ้นนั้นว่าวันหนึ่งเคยรับใช้เราอย่างไรจากนั้นกล่าวคำขอบคุณในใจการกระทำเรียบง่ายนี้จะค่อยปรับท่าทีของใจให้คุ้นกับการวางด้วยความอบอุ่นไม่ใช่การวางด้วยความฝืน ในทางการเงินการวางแปลว่าเคารพขอบเขตใช้กฎ3ชั้นชั้นแรกคือค่าใช้จ่ายจำเป็นต่อชีวิตชั้นที่2คือการออมและกองทุนสำรองยามฉุกเฉินชั้นที่3คือส่วนแห่งการให้และการเติบโตหากชั้นแรกยังพร่องอย่าเร่งขยายชั้นที่3หากชั้น2ยังไม่แข็งอย่าพนันอนาคตด้วยภาระเสี่ยงเกินตัวเมื่อดำเนินเช่นนี้ใจจะมั่นคงเพราะยืนบนฐานของวินัยไม่ใช่ยืนบนฝันที่ไม่มีราก ในครอบครัวจัดทำสนธิสัญญาแห่งความพอวางกติกาเรื่องการซื้อของใหญ่การใช้บัตรเครดิตการกู้และการให้โดยสมัครใจทำให้โปร่งใสเปิดบัญชีให้ทุกคนรับรู้ใส่คำอธิบายสั้นๆว่าเหตุผลที่ใช้จ่ายครั้งนี้สอดคล้องกับคุณค่าประจำบ้านอย่างไรเมื่อเด็กเห็นผู้ใหญ่ซื่อสัตย์เด็กจะเรียนรู้ว่าทรัพย์ไม่ใช่ด่านวัดศักดิ์ศรีแต่เป็นเครื่องมือทดสอบวุฒิภาวะ ในที่ทำงานให้ตั้งหลักว่าผลกำไรกับคุณธรรมต้องก้าวไปพร้อมกันกำไรก่อพลังคุณธรรมก่อทิศทางหากมีเพียงกำไรโดยไร้ทิศทางเรือย่อมเร็วแต่เสี่ยงชนโขดหินหากมีเพียงทิศทางโดยไร้พลังเรือย่อมตั้งใจดีแต่ไปไม่ถึงฝั่งผู้นำที่วางจากความอยากเป็นเจ้าของรางวัลจะให้เครดิตกับทีมสร้างระบบที่ยืนยาวและกล้าตัดสิ่งที่ซ้อนทับโดยไม่จำเป็น เมื่อกล่าวถึงการให้ขอให้เข้าใจว่าการให้ที่แท้ไม่ใช่การลดคุณค่าตนแต่เป็นการยอมให้ความดีไหลผ่านมือให้ด้วยสติให้ด้วยปัญญาเลือกเป้าหมายที่จับต้องได้เช่นหนุนการศึกษาเด็กในชุมชนสนับสนุนการแพทย์ชนบทปลูกป่าในพื้นที่ขาดแคลนต้นไม้ติดตามผลเป็นระยะเพื่อให้การให้ของเรากลายเป็นงานที่มีชีวิตมิใช่เพียงเหรียญในกล่องรับบริจาค การวางยังเชื่อมโยงกับการดูแลโลกทุกการซื้อคือการออกเสียงสนับสนุนบางอย่างเลือกสินค้าที่ไม่เบียดเบียนธรรมชาติเลือกระบบขนส่งที่ลดการใช้พลังงานฟุ่มเฟือยเลือกอาหารที่ใส่ใจแหล่งที่มาเมื่อเราใช้ทรัพย์เพื่อจุนเจือโลกโลกก็จุนเจือเราด้วยสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการหายใจอย่างสงบ บนเส้นทางดิจิทัลการวางหมายถึงการปกป้องความสนใจซึ่งเป็นทรัพย์ไม่อาจประเมินค่าลบการแจ้งเตือนที่รบกวนตั้งช่วงไร้หน้าจอในแต่ละวันเคลียร์แอปที่ผลาญเวลาสร้างเวลาสำหรับการอ่านการสนทนาและการเดินที่มีสติเมื่อใจได้พักจากสัญญาณเรียกซ้ำซากสมาธิจะคมขึ้นการตัดสินใจเรื่องทรัพย์ก็จะแม่นยำขึ้นตาม เพื่อเสริมแรงใจลองใช้บทพิจารณาสั้นๆในแต่ละวัน วันนี้ฉันใช้สิ่งใดเกินจำเป็นหรือไม่ วันนี้ฉันได้แบ่งปันสิ่งใดที่เป็นรูปธรรมบ้าง วันนี้ฉันได้พูดคำใดจากความกลัวหรือความอยาก พรุ่งนี้ฉันจะทำหนึ่งสิ่งที่ช่วยให้บ้านเบาลงอย่างไร เมื่อมีเหตุแห่งการสูญเสียเช่นการลงทุนพลาดรถเสียหายหรืองานสะดุดหากเคยฝึกวางใจจะรับแรงกระแทกได้ดีขึ้นมองเห็นบทเรียนเร็วขึ้นแยกแยะได้ว่าส่วนไหนคือเหตุปัจจัยภายนอกส่วนไหนคือความประมาทส่วนตนจากนั้นค่อยวางแผนเยียวยาอย่างมีสติทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อโทษตนแต่เพื่อปรับปรุงวิถีให้เที่ยงตรงยิ่งขึ้น ขอเล่าเรื่องสั้นเรื่องหนึ่งชายผู้หนึ่งสร้างกิจการจากศูนย์ต่อมาทรัพย์เพิ่มขึ้นพร้อมภาระใจเขาเริ่มนอนไม่หลับเพราะกลัวเสียของวันหนึ่งเขาพบครูผู้เงียบครูบอกว่าลองให้ทรัพย์ชิ้นหนึ่งออกเดินทางแล้วจดบันทึกว่ามันสร้างรอยยิ้มกี่ครั้งชายคนนั้นเริ่มจากทุนการศึกษาเพียงหนึ่งคนต่อมาใจเบาขึ้นเขาพบว่าความสุขของเขาไม่ขึ้นกับจำนวนที่ครอบครองแต่ขึ้นกับจำนวนชีวิตที่ได้ ลุกขึ้นยืนเรื่องนี้ไม่ได้สอนให้ยกทุกสิ่งออกจากมือแต่สอนให้รู้จักบทบาทใหม่ของทรัพย์ในมือเรา ผู้สูงวัยหลายท่านกำลังเตรียมมอบมรดกทางใจนอกเหนือจากเอกสารตามกฎหมายลองเขียนจดหมายบอกเล่าคุณค่าที่อยากเห็นลูกหลานรักษาไว้เช่นความซื่อสัตย์ความเพียรความเมตตาแนบเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริงและเหตุผลที่ตัดสินใจแบ่งสรรทรัพย์เช่นนั้นจดหมายฉบับนี้จะเป็นแสงนำทางให้ผู้รับไม่ให้ติดเพียงยอดตัวเลขแต่เห็นเจตนาที่สืบสานได้ สำหรับผู้เริ่มต้นทำงานตั้งหลัก3ข้อ1รู้รายรับรายจ่ายจริงไม่ประมาณการจากความหวัง2ลงทุนกับทักษะที่เพิ่มมูลค่าของตนมากกว่าของใช้ที่เพิ่มภาพลักษณ์3สร้างนิสัยออมโดยอัตโนมัติแม้เพียงเล็กน้อยแต่ต่อเนื่องเมื่อฐานแข็งใจจะไม่ต้องเลือกทางลัดที่เสี่ยงและมีพลังพอจะเลือกสิ่งที่ซื่อสัตย์กับตน ในระดับชุมชนหากมีทุนร่วมกันลองออกแบบกองทุนเมล็ดพันธุ์เพื่อโครงการที่ยกระดับชีวิตคนรอบข้างเช่นห้องสมุดสำหรับเด็กพื้นที่สีเขียวสำหรับผู้สูงวัยโรงเพาะกล้าสำหรับฟื้นป่าชุมชนเมื่อทรัพย์ไหลสู่ส่วนกลางอย่างโปร่งใสความไว้วางใจจะงอกงามความขัดแย้งจะลดลงและความภูมิใจร่วมจะเพิ่มขึ้น เมื่อถึงคราวสงบกายก่อนนอนวางมือบนอกหายใจลึกอย่างนุ่มนวลยืนยันกับตนเองว่าฉันยินดีใช้ทรัพย์เป็นเครื่องมือรับใช้ความดีงามฉันวางความกลัวที่ผูกกับการสะสมฉันเลือกดูแลความสัมพันธ์ที่มีความหมายฉันพร้อมเริ่มต้นใหม่ในเช้าแห่งพรุ่งนี้ด้วยใจที่เบาและตั้งมั่น เส้นทางของการวางไม่ใช่ทางลัดแต่เป็นทางที่ให้ผลยั่งยืนทุกก้าวที่ระวังเล็กๆคือการฝึกให้ใจแข็งแรงเหมือนรากไม้ที่ชอนชัยลึกลงในดินวันหนึ่งเมื่อพายุมาต้นไม้ไม่ต้องต้านด้วยแรงเพียงลำต้นเพราะรากได้เตรียมไว้แล้วเราเองก็เช่นกันหากฝึกวางอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเหตุภายนอกพลิกผันใจยังคงตั้งมั่นอยู่กับความจริงและพร้อมใช้ทรัพย์ที่เหลืออยู่เพื่อสร้างคุณประโยชน์ถัดไป ท้ายที่สุดการวางทำให้เราเห็นว่าความมั่งคั่งแท้คือความอิสระใจอิสระที่จะให้อิสระที่จะรักอิสระที่จะทำงานด้วยความหมายไม่กังวลว่าคนอื่นจะวัดเราอย่างไรเพราะเราวัดตนด้วยคุณธรรมที่ปลูกไว้เมื่อเดินถึงจุดนี้ทรัพย์ที่ถือครองจะไม่ใช่โซ่ตรวนแต่เป็นแสงประทีปที่ช่วยให้เราและผู้คนรอบข้างก้าวไปบนทางที่สว่างและพอดี เมื่อฝึกวางจนใจเริ่มเบาเราจะสังเกตเห็นว่าความสุขแท้เกิดขึ้นในช่องว่างระหว่างความอยากกับความพอช่วงว่างนั้นคือพื้นที่แห่งสติเป็นที่ที่เรามองเห็นความคิดโดยไม่ต้องกลายเป็นความคิดมองเห็นทรัพย์โดยไม่ต้องกลายเป็นเจ้าของทรัพย์พื้นที่นี้สร้างอิสระใจอิสระที่จะใช้อิสระที่จะให้และอิสระที่จะไม่ต้องสะสมสิ่งเกินจำเป็น การวางที่ลึกขึ้นคือการวางภาพตัวตนผู้ครอบครองเปลี่ยนจากคำว่าของฉันเป็นของที่อยู่ในความดูแลเปลี่ยนจากฉันต้องได้เป็นอะไรเหมาะสมกับเหตุปัจจัยเปลี่ยนจากหวงแหนเป็นเกื้อกูลเมื่อภาษาภายในเปลี่ยนท่าทีภายนอกก็เปลี่ยนการตัดสินใจเรื่องเงินทองจึงใสขึ้นโปร่งขึ้นและสอดคล้องกับคุณธรรมที่ตั้งไว้ ลองตั้งสัญญากับตนในยามเช้าเพียง3บรรทัด วันนี้จะใช้ทรัพย์ให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตจริง วันนี้จะไม่ซื้อเพื่อปิดบังความว้าเหว่ วันนี้จะให้โดยไม่คาดหวังตอบแทน บรรทัดสั้นๆเหล่านี้เปรียบเหมือนเข็มทิศพอใจเผลอเงาของความอยากเกิดขึ้นเรากลับมาอ่านอีกครั้งเข็มทิศจะหมุนกลับสู่ทิศทางเดิมการใช้ทรัพย์จึงเดินตามทางไม่ใช่เผลอตามอารมณ์ ในการทำงานวิธีวางคือการเอาวิธีคิดยืนยาวมาเป็นผู้นำไม่ตัดสินจากผลประโยชน์ระยะสั้นเพียงอย่างเดียวแต่ถามว่าการตัดสินใจครั้งนี้รักษาความไว้เนื้อเชื่อใจของลูกค้าไหมรักษาศักดิ์ศรีของทีมงานไหมรักษาสิ่งแวดล้อมไหมหากคำตอบชัดการเงินยังคงสำคัญแต่ไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ขับเคลื่อนเราจึงทำกำไรโดยไม่ทำร้ายหัวใจ การปล่อยวางยังเกี่ยวพันกับความหมายของบ้านบ้านที่วางจากการแข่งขันภายในจะกลับมามีไฟอุ่นอยู่กลางห้องทุกคนรู้หน้าที่เคารพขอบเขตหากใครอยากได้สิ่งใหม่ตั้งช่วงรอ1 สัปดาห์ให้เหตุผลกับครอบครัวว่ามันตอบโจทย์อะไรหากยังชัดจึงค่อยตัดสินใจช่วงรอนี้คือการฝึกใจให้ไม่พุ่งตามแรงกระตุ้นแต่พิจารณาตามเหตุผลและคุณค่า เมื่อมีของส่วนเกินลองทำโครงการในบ้านชื่อว่าลิ้นชักแห่งการเดินทางนำสิ่งของที่พร้อมส่งต่อมาวางไว้เดือนละครั้งให้ทุกคนเลือกสิ่งที่ตัวเองอยากให้แล้วเขียนกระดาษใบเล็กบอกเล่าเรื่องราวของชิ้นนั้นว่ามันเคยช่วยอะไรเราและอยากให้มันช่วยอะไรคนต่อไปการส่งต่อที่มีเรื่องเล่าจะทำให้ของหนึ่งชิ้นไม่ได้แค่ย้ายมือแต่ย้ายความหมาย เรื่องหนี้สินการวางคือการยอมรับความจริงและเดินหน้าด้วยวินัยบันทึกรายรับรายจ่ายอย่างซื่อสัตย์จัดลำดับชำระจากดอกเบี้ยสูงลงสู่ต่ำติดต่อคู่สัญญาด้วยความสุภาพขอตารางใหม่ที่ทำได้จริงตั้งข้อตกลงกับตนเองว่าทุกครั้งที่มีรายได้เข้ามาจากกันส่วนสำหรับชำระหนี้ก่อนการใช้จ่ายอื่นการวางรูปแบบนี้ไม่ใช่การกดดันแต่เป็นการคืนอำนาจให้ใจได้เลือกอนาคต ในระดับชุมชนการวางจากทรัพย์ส่วนตัวทำให้เรามองเห็นทรัพย์ร่วมกันตั้งกองทุนเล็กสำหรับการศึกษาเด็กตั้งพื้นที่สีเขียวเล็กในชุมชนตั้งตู้แบ่งปันอาหารหน้าวัดหรือโรงเรียนเมื่อให้สิ่งเล็กๆอย่างต่อเนื่องช่องว่างระหว่างผู้คนจะตื้นลงความไว้วางใจจะสูงขึ้นและความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมจะงอกงาม หากวันหนึ่งเหตุไม่คาดฝันมาถึงเช่นการป่วยที่ต้องใช้เงินหรือภัยธรรมชาติที่ทำลายทรัพย์การฝึกวางที่ผ่านมาเป็นเหมือนการเตรียมเรือชูชีพใจจะไม่จมลงพร้อมของนอกกายเราจะใช้สติอ่านสถานการณ์ตั้งลำดับความสำคัญใหม่ลดสิ่งไม่จำเป็นยอมรับความช่วยเหลือและพร้อมช่วยคนอื่นเมื่อพ้นวิกฤตการสูญเสียจึงไม่กลายเป็นความสิ้นหวังแต่กลายเป็นครูที่สอนให้เราเห็น ความจริงลึกขึ้น การวางด้านดิจิทัลสำคัญไม่แพ้การวางด้านวัตถุความสนใจคือทรัพย์อย่างหนึ่งตั้งชั่วโมงไร้หน้าจอในแต่ละวันปิดการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็นลบแอปที่ดึงเราออกจากชีวิตจริงจัดไฟล์ภาพวิดีโอเอกสารให้เหลือแต่สิ่งที่มีคุณค่าสิ่งนี้ทำให้สมองโล่งขึ้นสมาธิยาวขึ้นและการตัดสินใจด้านการเงินก็แม่นยำขึ้นตามไปด้วย